สวยทุกต้นนะครับ แล้วก็ ใบไหน ที่มีความด่างออกมา เราจะเห็นได้ชัดเลยนะครับ ไม่ต้องไปลุ้นเลยนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมเจอกันทาง YouTube chai Channel วันนี้นะครับผมอยู่ที่สวนที่เลี้ยงไม้ไม้ใบหรือว่าไม้บอนนะครับ วันนี้นะครับผมจะมีเทคนิคดีๆให้ท่านผู้ชมนะครับ แล้วก็เพื่อนๆที่เลี้ยงไม้ใบและไม้มงคล หรือว่าต้นบอนนะครับบอนกระดาษ บอนด่างต่างๆนะครับ คือช่วงฤดูหนาวหรือช่วงหน้าหนาวเนี่ยบอนจะมีปัญหา อาจจะ ยุบบ้างเป็นเชื้อราบ้าง ซึ่งวันนี้ผมมีทริคเทคนิคเล็กๆมาให้ เพื่อนๆได้ชมกันครับ วิธีขยายอีกอย่างหนึ่งครับ อันนี้นะครับ ข้างหลังผมเนี่ยครับ บอนกระดาษด่างนะครับ อันนี้ ซึ่งในช่วงฤดูหนาวเนี่ยการขยายพันธุ์หรือว่าการแยกหน่อก็จะทำ ยากขึ้นครับ เพราะว่าบอนมันจะ ยุบลงไปนะครับใบใบจะ เหมือนเหมือนใบจะร่วงนะครับ ซึ่งเรามีเทคนิคเล็กๆมาฝากกันในวันนี้นะครับ อย่างเช่นการแยก หน่อนะครับ อย่างแยกหน่อนะครับ อันนี้นะครับ ครับ อันนี้จะได้เห็นว่าต้นนี้เราแยกจากเหง้าต้นแม่มานะครับ คือตัดเหง้ามาเลยนะครับ มันก็จะได้ หน่อขึ้นมาอย่างรวดเร็วนะครับ เพราะว่าการเจริญเติบโตมันไม่ได้ไปไม่ได้ไปเลี้ยงต้น ต้นแม่ซึ่งเป็นต้นใหญ่นะครับ ตอนนี้ก็หลังจากตัดมาประมาณสัก สองสัปดาห์ก็ได้ขึ้นมาแล้วนะครับ ต้นนี้นะครับเง่าจากต้นเดียวนะครับ ก็ สามารถ แตกออกมา เป็นสอง สองถึงสาม อาจจะมากกว่าสามครับ จะเห็น อันนี้นะครับ หน่อเล็กๆตรงนี้อีกที่หนึ่งครับมองเห็นไหมไม่แน่ใจครับ นี่นะครับผมจะได้หน่อนี้อีกหน่อหนึ่งครับ ซึ่ง ถ้าหาก การทำ นำไปขายหรือนำ ไปขยายพันธุ์ต่อนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเทคนิคเล็กๆที่สามารถ เจริญเติบโตได้เร็วนะครับ อีกเทคนิคหนึ่งครับคือ ดินครับ ดินพวกนี้นะครับ บางท่านเลี้ยงในช่วงนี้นะอาจจะเป็นเชื้อราหรือว่า ต้นไม้ยุบลงไปนะครับ ดินต้องมีความโปร่งนะครับ เป็นดินดินของ อะไรอะขุยมะพร้าว กับอ่าอ่า ดินดินข้าวขุยมะพร้าวแล้วก็ดินก้ามปูนะครับ หรือดินขุยไผ่นะพวกนี้ คือดินที่มีความโปร่งแสงนิดนึงครับ ดินไม่ให้แน่น มันจะ ทำให้ใบออกมาสวยแล้วก็มีมีความ โปร่งของดินครับ ไม่เป็นเชื้อราง่ายๆนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะได้นำ หน่อพวกนี้นะครับ ก็แยกออกมาจากต้น ต้นเหง้านะครับ แยกหน่อออกมาเพื่อที่จะนำไป จำหน่ายหรือนำไปขายต่อนะครับ ได้นะครับตรงนี้ สามารถทำได้เลยนะครับ คือเราสามารถแยกจากตรงนี้นะครับ อีกเทคนิคหนึ่งนะครับ การแยกออกมาแล้วนะครับ ไม่ให้เหี่ยว ไม่ให้เหี่ยวง่ายนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ ว่า ผมเลี้ยงอย่างไรนะครับ ถึงจะได้ ต้นพันธุ์หรือว่าต้นแม่ หรือว่าหน่อที่ออกมาในช่วงนี้ในช่วงฤดูหนาว งามนะครับ นี่ครับท่านผู้ชมวิธีเลี้ยงครับ แยกหน่อออกมาแล้วนะครับ เราจะมาอบ ในช่วงฤดู ฤดูหนาวนะครับ ฤดูหนาว เราจะต้องมาอบแบบนี้นะครับ ดูครับ อันนี้หน่อที่แยกออกมาเรียบร้อยแล้วครับ ต้องบอกว่า ยัง สวยนะครับ ใบสมบูรณ์มากนะครับ ไม่ว่าจะแยกหน่อ แยก เอ่อ เรียกอะไรอะ ไข่ครับ รังไข่มัน นะครับ รอดทุกต้นครับ รอดทุกต้นแล้วก็สมบูรณ์แบบนะครับ เป็นไงครับท่านผู้ชม นะครับ ใบจะไม่ยุบแล้วก็สมบูรณ์แบบครับ เชื้อราไม่มีแน่นอนครับ เราจะอบจนกว่า น้องๆเหล่านี้นะครับ แข็งแรงนะครับ เราสามารถนำออกไป จำหน่ายได้นะครับ สวยทุกต้นนะครับ แล้วก็ ใบไหน ที่มีความด่างออกมา เราจะเห็นได้ชัดเลยนะครับ ไม่ต้องไปลุ้นเลยนะครับ ด่างก็ด่างเลยนะครับ ครับก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆวันนี้นำมาฝากสำหรับผู้ที่รัก ไม้ใบหรือว่าไม้บอนประเภทต่างๆ ไม่ว่าบอนจะเป็น ไม้ด่างหรือว่าไม้มงคลต่างๆนะครับ ก็เอาเทคนิคเล็กๆน้อยๆในการเอามาฝากกันในช่วงฤดูหนาวที่ หลายๆท่านจะประสบปัญหาในการ ปลูกหรือการเลี้ยงบอน ชนิดต่างๆนะครับ ก็ใช้เทคนิคอย่างนี้นะครับ ใช้เทคนิคอย่างนี้ ทำได้ไม่ยากนะครับ ทำได้เองที่บ้านนะครับ ครับก็ฝากคลิปการดูแลบอนหรือว่าการเลี้ยงบอนกระดาษหรือว่าบอนด่างต่างๆในช่วงนี้ในช่วงฤดูหนาวหรือว่าการขยายพันธุ์ ในช่วงฤดูหนาวเช่นนี้นะครับ ฝากไว้อีกหนึ่งคลิปนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ขอบคุณครับผม บ๊ายบายครับ